EM เป็นคำคุ้นหูของผู้นิยมวิถีเกษตรอินทรีย์ แต่สำหรับเราแล้วยังสงสัยเสมอว่า EM ที่มีประสิทธิภาพนี้มันกำเนิดเกิดขึ้นมาจากตรงไหน คุณไพโรจน์พ่วงทองได้รับรางวัลโล่พระราชทานเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพทำนา เริ่มทำเกษตรอินทรีย์ตั้งแต่ปี 2539ทุกวันนี้เดินสายเผยแพร่ความรู้ให้กับเกษตรกรผู้สนใจ
ถ้าอยู่ในถังแบบนี้นะครับ คือเราทำยังไงก็ได้ให้ตัวเกษตรกรเนี่ยหันกลับมาใช้ธรรมชาติมากขึ้นใช้จุลินทรีย์ด้วยเหมือนกัน
วันนี้คุณไพโรจน์จะพาเราไปตามหาจุลินทรีย์ป่าซึ่งเป็นหัวเชื้อสำหรับทำน้ำหมักชีวภาพหรือ
อันนี้เป็นฮอร์โมนนกหนู
EM นั่นเอง
หัวเชื้อเนี่ยเราต้องไปหามาเองเชื้อจุลินทรีย์จากป่าเนี่ยแล้วเราก็เอามาขยายเชื้อที่อยู่ในพื้นที่ดีที่สุดจะแข็งแรงกว่าจุลินทรีย์ต่างถิ่น
จุลินทรีย์ท้องถิ่นจะทนทาน ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าเชื้อจุลินทรีย์ทั่วไป ดังนั้นการตามหาจุลินทรีย์ท้องถิ่นมาเป็นหัวเชื้อ จึงเป็นทางเลือกที่ให้คุณกับเกษตรกร
อันนี้คือพี่มาเจอได้ยังไงอะคะว่ามันอยู่ในนี้
พอดีผมหาเห็ดที่นี่เห็ดโคนจะเยอะมากเราจะสังเกตได้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นสีขาวหมดเลย จุลินทรีย์เนี่ยเรามองไม่ออกเราต้องใช้กลิ่นก็คือกลิ่นที่มันมีความหอมในลักษณะของเชื้อเห็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ก็คือมันจะมีกลิ่นเหม็นหืนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
เราก็ไม่ใช้
อันนี้ไม่ใช่ เห็นไหมจะเหมือนกันแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับถ้าใช่เนี่ยมันจะมี
เหมือนเชื้อราเป็นใหญ่ๆ
เชื้อรา มันชักใยออกมาอันนี้ไม่ใช่ดินตรงเนี้ย สามารถที่จะเอาไปได้เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์ของมันอยู่ในนี้
เอาไปทั้งกำอย่างนี้ได้เลย
เอาไปได้เลย อันนี้ผม
มันจะมีขาวๆนี่ไง
ต้องหยิบไปดมไปนะ มาแล้ว
ขาวๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เต็มเลยอ่ะก้อนนั้นน่ะ นี่
นี่ใช่เลย อันนี้ต้องใส่ถุงดำไปนะครับเพราะว่าดมไปทีจะไปเจอแสงเนี่ยถ้าอากาศร้อนเกินไปมันก็พวกนี้มันก็ไม่อยู่เพราะว่ามันเป็นสิ่ง
ใส่ถุงดำ
มีชีวิต
มันมีวันหมดไหม
ไม่มีวันหมดเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสิ่งแวดล้อมที่มันดีเนี่ยเขาจะอยู่ของเขาเรื่อยไป
หัวเชื้อที่แข็งแรงเหล่านี้จะถูกนำไปเพาะขยายกลายเป็นน้ำหมักชีวภาพคุณภาพดี จากการเดินเก็บเห็ดของคุณไพโรจน์ทำให้ได้พบเจอจุลินทรีย์ท้องถิ่นนำมาเพาะเลี้ยงเป็นเชื้อดีมีประโยชน์